I've said those words before, but it wasn't enough. You deserve to hear them thousand times. If all it is is say that, why is it so hard to say?
สวัสดีครับ ผมซีนะครับเซลล์มิตซูรุ่งเจริญ สาขาบางนาตราดกม 26 ครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำรถรุ่นหนึ่งครับ ซึ่งเป็นรถ ออกแนวออฟโรดนะครับ ออกแนวแต่งออฟโรด ครับ จะเป็นรถรุ่นไททัน Athlete 4x4 ครับ ครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ารถรุ่นนี้เราแต่งแนวแบบออฟโรดแบบนี้มีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ หนึ่งนะครับในส่วนของด้านหน้านะครับ จะเป็น โลโก้ไททันสปอร์ตนะครับ ครับเพิ่มความเป็นเอกลักษณ์และดุดันขึ้นในแบบฉบับของ สไตล์ออฟโรดนะครับ แล้วก็2นะครับเป็นที่ครอบไฟหน้าครับ เป็นดำด้านเป็นสีดำด้าน แล้วก็คาดด้วยสีแดงนะครับ เป็นแนวสปอร์ตนะครับ แล้วก็3นะครับเป็นที่ครอบไฟตัดหมอก นะครับ ดูโฉบเฉี่ยวยิ่งขึ้น ครับผมแล้วก็จะมีเป็นสเกิร์ตหน้านะครับ พร้อมไฟ daylight นะครับมาพร้อมไฟ daylight ซึ่ง ตัวสเกิร์ตหน้านะครับสามารถเลือกสีได้แล้วแต่ความชอบของลูกค้าครับ มาดูในส่วนของด้านข้างกันบ้างนะครับ จะเป็นซุ้มล้อแต่งครับ สีดำด้าน สไตล์ออฟโรดครับสไตล์ออฟโรดเพิ่มความดุดันให้กับตัวรถได้อย่างดีเลยครับ แล้วก็จะมีเป็นล้อแม็กนะครับลายดอกไม้เขาเรียกกันว่าลายดอกไม้นะครับ พร้อมมารัดกับยาง AT นะครับ Monster ครับผม ครับแล้วก็มาดูในส่วนตรงนี้นะครับ เป็นราวหลังคานะครับ เพิ่มเป็นเอกลักษณ์สำหรับสายลุยโดยเฉพาะเลยครับ ครับผม ต่อมาด้วย roll bar เหล็กนะครับ พร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 ครับผม ครับเพิ่มความแข็งแรงและดุดันให้กับตัวรถนะครับ แล้วก็มาต่อด้วยด้านท้ายบ้างนะครับ จะเป็น ที่ครอบไฟท้ายครับ ที่ครอบไฟท้ายในส่วนของด้านในนะครับ ด้านในนะครับของรุ่นรถรุ่นนี้จะเป็นการตกแต่งแบบสี two-tone นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับออปชั่น สิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครันทุกอย่างนะครับ มี ระบบเปลี่ยนเกียร์ทางในพวงมาลัยนะครับ แล้วก็มีระบบขับเคลื่อน4ล้อที่ปรับได้อเนกประสงค์นะครับ สามารถ ไปได้ทุก สภาพถนนนะครับ แคมเปญรุ่นนี้นะครับ ดาวเริ่มต้นที่ 59,000 บาทนะครับ พร้อมของแต่งออฟโรดแบบนี้เลย หรือไม่ก็ถ้าสนใจรถรุ่นไหน ติดต่อสอบถามมาทางเพจพวกเราได้นะครับสำหรับ วันนี้ ไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ